สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปเป็นปีเลยเนาะหลายๆคนที่ติดตามเราอยู่ก็อาจจะสงสัยว่าเราหายไปไหนทำไมหายไปนานขนาดนี้นะคะ ก็เราน่าจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีนึงเนาะเพื่อเล่าให้ฟังว่าเอ่อชีวิตที่ผ่านมาของเราเป็นยังไงนะคะ แล้วเรามี plan ในอนาคตที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ ที่มันทำให้ชีวิตเราแบบ ยุ่งขนาดนี้เนาะ ส่วนคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่าในช่องของเราเนี่ยก็ไม่เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการศึกษามาก่อนเลยเนาะ แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ตัวเราเนี่ยได้ไปสอบ IELTS มานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประสบการณ์ที่เราได้เจอมาเกี่ยวกับการทำข้อสอบ หรือว่าสถานที่สอบเนี่ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบ IELTS กันอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาแชร์ประสบการณ์การสอบ IELTS ของเราให้ทุกๆคนฟังนั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้จะไม่ได้เล่าเกี่ยวกับเทคนิคการทำข้อสอบหรือว่าการเตรียมตัวสอบเนาะ เพราะว่าตัวเรานะคะก็ยังไม่รู้คะแนนว่า เอ้ยคะแนนมันออกมาเป็นยังไง เราเลยไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราเตรียมตัวไปเนี่ยมัน work หรือไม่ work นั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าผลสอบออกแล้วคะแนนเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ เราจะทำคลิปแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งเนาะ เป็นคลิปวิธีการเตรียมตัวทำข้อสอบละกันนะคะ ส่วนคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าคร่าวๆว่า IELTS คืออะไรนะคะ สอบไปทำไม นะคะ แล้วก็จะมาแชร์ในส่วนของประสบการณ์ที่เราไปสอบ IELTS มานะคะ ว่าสถานที่สอบเป็นยังไงนะคะ เจอข้อสอบแนวไหนก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าพร้อมที่จะฟังแล้วก็ไปฟังกันได้เลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อันแรกนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ IELTS คืออะไรเนาะ IELTS นี่นะคะก็ย่อมาจาก International English Language Testing System นะคะ มันก็คือข้อสอบ Standardized Test อันหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้วัดระดับความสามารถภาษาอังกฤษของเรานะคะ โดยวัดทั้งหมด สี่ ทักษะด้วยกันนะคะ ก็คือฟัง พูด อ่าน เขียนนั่นเองเนาะ โดยแต่ละทักษะเนี่ยจะมีคะแนนเต็ม เก้า นะคะ แล้วก็เราจะเอาคะแนนทั้ง สี่ ทักษะเนี่ยมาเฉลี่ยกัน แล้วก็ได้ออกมาเป็นคะแนน overall นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทของการสอบเนาะ IELTS นะคะ แบ่งการสอบออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะ โดยแบ่งตามวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ว่าเราจะใช้คะแนนเอาไปทำอะไรนะคะ โดยแบ่งเป็นอันแรกนะคะ IELTS Academic เนาะ อันนี้ก็จะสำหรับคนที่ต้องการเอาคะแนนตัวนี้ค่ะ ไปยื่นใช้เพื่อเอ่อศึกษาต่ออะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอันที่สองนะคะ ก็จะเป็น IELTS General Training นะคะ อันนี้ก็จะมีไว้สำหรับคนที่ต้องการยื่นคะแนนเพื่อเอ่อไปทำงานหรือว่าสมัครงานกับองค์กรในต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะใช้ ตัว IELTS General Training เนี่ยสำหรับการยื่นขอวีซ่าเพื่อย้ายถิ่นฐานก็ได้เช่นกันค่ะ แต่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 ขอดอกจันตัวใหญ่ๆนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ต้องการยื่นคะแนนเพื่อไปศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรหรือว่า ยู เค เนี่ยเราต้องเลือกสอบแบบ UKVI นะคะ โดย IELTS UKVI เนี่ยก็จะมีทั้ง Academic แล้วก็ General Training ให้เราเลือกสอบเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็ต้องรู้ว่าตัวเองอ่ะจะใช้คะแนนไปทำอะไรเนาะแล้วก็จะได้เลือกสมัครสอบให้ถูกประเภทนะคะ ต่อไปนะคะรูปแบบการสอบนะคะก็จะแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือ paper based นะคะแล้วก็ computer based นะคะ สามารถเลือกสมัครสอบรูปแบบไหนก็ได้นะคะ ตามความถนัดของเราเลย ถ้าใครถนัดอ่านกับกระดาษนะคะ เขียนด้วยมืออย่างเงี้ยก็แนะนำให้สมัครแบบ paper based นะคะ แต่ว่าถ้าใครถนัดอ่านบนคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนเขียนช้าลายมือไม่สวยหรือว่าต้องรีบใช้คะแนนเนี่ยก็อาจจะเลือกสอบแบบ computer based ก็ได้นะคะ เพราะว่า computer based เนี่ยสามวันเราก็รู้คะแนนสอบแล้วนะคะ ในขณะที่ paper based เนี่ยเราต้องรอถึง สิบสี่ วันด้วยกันค่ะ กว่าเราจะรู้ผลสอบ ก็ค่าสอบทั้งสองรูปแบบเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็น regular IELTS นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น IELTS UKVI เนี่ยค่าสอบจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทค่ะ เอาละค่ะ ก็ถือว่าเรารู้จัก IELTS กันมาคร่าวๆแล้วเนาะ เราขอมาพูดในส่วนถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือศูนย์สอบแล้วก็สถานที่สอบค่ะ ศูนย์สอบใหญ่ๆของ IELTS เนี่ย ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะคะ ก็จะมีของ British Council นะคะ แล้วก็ IDP ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูตารางสอบแล้วก็รายละเอียดต่างๆได้ในเว็บไซต์ของ British Council แล้วก็ IDP ได้เลยนะคะเอ่อตัวเราเองเนี่ยสอบ IELTS มาแล้วสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเราสอบเมื่อเอ่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ อันนี้เราสอบที่ British Council นะคะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ยเราเพิ่งไปสอบมาเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะคะ อันนี้คือเราสอบที่ IDP ค่ะ ก็ถ้าให้รีวิวเรื่องสถานที่นะคะ อันนี้เราก็ขออิงจากประสบการณ์ส่วนตัวก็แล้วกันเนาะเราเลือกสอบแบบ paper based ทั้งสองครั้งนะคะ โดยครั้งแรกนะคะ เราสอบที่ British Council นะคะ สถานที่สอบเนี่ยเป็นโรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ เดินทางค่อนข้างสะดวกก็คืออยู่ใกล้ๆ บี ที เอส นานาเลยเนาะ ตอนที่เราสอบเนี่ยเป็นช่วงก่อนโควิดนะคะ ก็คือพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า เรารู้สึกว่าจำนวนผู้สอบตอนนั้นนะค่อนข้างเยอะนะ ก็คือโต๊ะยาวๆหนึ่งโต๊ะที่นั่งกันนะคะ ก็จะให้นั่งกันสองคนด้วยกัน อันนี้เราว่าแอบเป็นข้อเสียนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าคนข้างๆเนี่ยเขาลบยังลบแรงเนี่ย ก็จะทำให้เราแบบเสียสมาธิได้ง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจำได้เกี่ยวกับโรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าเขาไม่มีพื้นที่ให้สำหรับคนที่แบบเป็นผู้ติดตามผู้สอบไปนั่งรอนะคะ ก็คือผู้ติดตามเนี่ยต้องไปนั่งกันแถวๆแบบ reception ของโรงแรมนะคะ ซึ่งแบบเอ่อที่นั่งก็ค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือเรื่องร้านอาหารนะคะ ด้วยความที่สถานที่สอบก็คือโรงแรมเนาะ ช่วงพักเที่ยงระหว่างรอสอบคาบบ่ายเนี่ย เราว่าตัวเลือกเรื่องร้านอาหารค่อนข้างน้อยนะคะ ก็คืออาจจะต้องทานที่ห้องอาหารของโรงแรมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าไม่อยากเสียเวลาเดินออกไปหาอะไรกินข้างนอก ส่วน IDP นะคะ ที่เราเพิ่งไปสอบมานะคะ เราสอบที่เอ่อ M Academy นะคะ อยู่ตรง Big C ราชดำรินะคะ ก็จะตั้งอยู่ตรงข้าม Central World เลยเดินทางสะดวกเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถจอดรถได้ฟรีในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ตัว M Academy เนี่ยอยู่ที่ชั้น ห้า แล้วก็ชั้น หก ของเอ่อ Big C ราชดำรินะคะ ก็มีพื้นที่ให้ผู้ติดตามนั่งรอนะคะ มีน้ำ มีกาแฟ มีน้ำอัดลมบริการฟรีด้วย อันนี้คือรู้สึก ประทับใจมากๆ อันนี้ส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่รอบนี้ที่เราสอบนะคะ มันยังเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ เราว่าคนสอบค่อนข้างน้อยเลยนะคะ มีกันประมาณ สิบห้าสิบหก คนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เอ่อ หนึ่งโต๊ะยาวๆเนี่ย ก็คือจะนั่งกันแค่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของกินเนี่ย ก็คือหลากหลายมากๆนะคะ ช่วงพักเที่ยงเนี่ย เราสามารถเดินเอ่อลงบันไดเลื่อนไปทานที่ฟู้ดคอร์ทของ Big C ได้เลย หรือว่าร้านอาหารเชนใหญ่ๆ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ หรือว่าจะข้ามไปเซ็นทรัลเวิลด์ก็ค่อนข้างสะดวกนะ ส่วนตัวแล้วเราค่อนข้างโอเคกับสถานที่ของ IDP ที่ M Academy มากกว่านะคะ แต่แต่ต้องบอกว่าเราไม่รู้นะคะว่าถ้าสอบแบบ Computer Based เนี่ย สถานที่สอบจะเป็นยังไงทั้งของ British Council แล้วก็ IDP เนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องลองไปศึกษากันดูอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะว่า เออ ข้อสอบที่เราเจอมาเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสอง อ่ะ เป็นประมาณไหนนะคะ ส่วนข้อสอบที่เราเคยสอบไปครั้งแรกเนี่ย ก็ขอไม่พูดถึงละกันเนาะ เพราะว่ามัน สาม ปีที่แล้วนะคะ เราจำอะไรไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะว่าในห้องสอบเป็นยังไงจะเจออะไรบ้างนะคะ ไปเริ่มกันที่ part listening กันเลยค่ะ Part listening นะคะ ก็จะเป็น part แรกในการทำข้อสอบของเรานั่นเองนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยก็จะได้หูฟังส่วนตัวเนาะ แล้วก็ก่อนเริ่มทำข้อสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาก็จะให้เรา test หูฟังนะคะ แล้วก็จะพาเราแบบกรอกรายละเอียดต่างๆใน answer sheet นะคะ กรอกชื่อกรอกรหัสประจำตัวผู้สอบอะไรประมาณนี้ค่ะ แนะนำให้ทำพร้อมๆกับตอนที่เจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาแจ้งเลยนะคะ ก็คือถ้าสงสัยตรงไหนไม่แน่ใจก็สามารถยกมือถามได้เลยค่ะเอ่อในส่วนของระยะเวลาการทำข้อสอบนะคะ ข้อสอบเอ่อ listening เนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะคะ ก็คือระยะเวลาในการฟังอ่ะจะได้ฟัง สามสิบ นาทีนะคะ ในส่วนของ paper base เนี่ย ก็จะมีเวลาให้ transfer คำตอบเพิ่มอีก สิบ นาทีนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับ computer base เนาะ ถ้าเป็นสอบ computer base เนี่ย ถ้าเราได้ยินคำตอบปุ๊บ เราก็ต้องรีบแบบคีย์คำตอบทันทีนะคะ ไม่ได้มีเวลาให้เราแบบว่า transfer คำตอบเพิ่มเติมเหมือนแบบ paper base นะ มาพูดถึงตัวข้อสอบกันดีกว่าค่ะ เราอะรู้สึกว่าตัวข้อสอบ listening เนี่ย ค่อนข้างมีความคล้ายกับตัวข้อสอบในหนังสือ Cambridge นะคะ แบบประมาณเล่ม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ก็คือเราอะเคยลองทำข้อสอบเล่มเก่าๆกว่านั้นนะคะ เขาจะมีตัวอย่างหนึ่งข้อที่ถูกเติมคำตอบไว้ให้แล้วอะเขาจะให้เราฟังอันนั้นก่อนเนาะ แต่พอตอนเราไปสอบอะค่ะ มันจะไม่มีตัวอย่างหนึ่งข้อให้เราฟังก่อนนะคะ ซึ่งมันก็จะเหมือนเล่ม สิบห้าถึงสิบเจ็ด เลยนะคะ ตัวข้อสอบ listening นะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ section ด้วยกันนะคะ section ละ สิบ ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆเนาะว่าแต่ละ section เป็นประมาณไหนนะคะ section แรกเนี่ยก็จะเป็นแบบเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ก็คือเป็นบทสนทนาระหว่างแบบคนสองคนนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการจองที่พักสมัครงานหรือว่าสอบถามข้อมูลอะไรก็ตามนะคะ จะเป็นเรื่องแบบทั่วไปมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นการให้เราแบบเติมคำในช่องว่างนะคะ ข้อสอบที่เราเจอเนี่ยเอ่อเราได้เรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งเขาแบบว่าโทรปรึกษาเอเจนซี่นะคะ เกี่ยวกับการเข้าไปดูอพาร์ตเมนต์ที่แคนาดานะคะ ว่าแบบควรดูตรงไหนส่วนไหนน่าอยู่ แล้วว่าแล้วแบบตอนเข้าไปดูห้องต้องตรวจเช็คอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ ส่วน section สองนะคะ ก็จะเป็นบทสนทนาของคนคนเดียวนะคะ เราว่าเนื้อเรื่องก็ยังจะมีความเป็นชีวิตประจำวันอยู่นะคะ เช่นแบบว่าไปฟังไกด์ทัวร์อธิบายสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อธิบายความเป็นมาของสถานที่นั้นเนาะ หรือว่าเป็นการฟังปฐมนิเทศพนักงานใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเจอ map นะคะ แล้วก็อธิบายว่าสถานที่แห่งนี้อยู่ส่วนไหนของ map อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใน section นี้นะคะ ข้อสอบที่เราเจอเนี่ย เราเจอในรูปแบบ multiple choice นะคะ รู้สึกว่าจะเจอประมาณ ห้า ข้อนะคะ แล้วก็จากนั้นนะก็จะเจอ matching ข้อมูลนะคะ ก็คือข้อสอบที่เราได้เราได้เกี่ยวกับแบบฟังพอดแคสต์นะคะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบอุทยานแห่งชาตินะคะ แล้วก็ตรง matching เนี่ยเขาก็จะเอ่อ matching ว่าอุทยานแห่งชาติอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับการทำกิจกรรมประมาณไหน เช่นเป็นกิจกรรมแบบว่า เอ้ย เหมาะสำหรับ Family นะ มี Facility ให้แบบทำบาร์บีคิวอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วน section สามนะคะ บทสนทนาเรารู้สึกว่าจะเริ่มมีความเป็น academic มากขึ้นนะคะ มันจะเป็นบทสนทนาระหว่างคนสองคน อาจจะเป็นนักเรียนสองคนคุยกันเกี่ยวกับรายงานวิชาต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นนักเรียนเข้าไปปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับรายงานวิชานั้นๆนะคะ ใน section นี้นะคะ ข้อสอบที่เราเจอเนี่ย เราเจอรูปแบบ multiple choice นะคะ ประมาณ ห้า ข้อเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เจอ matching ข้อมูลอีก ห้า ข้อนะคะ เรื่องที่เราได้อะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษาค่ะกำลังจะเข้าไปฝึกสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็โทรไปปรึกษาคนที่เคยไปฝึกสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ก่อนประมาณนี้ค่ะ part matching เขาก็จะให้ matching ว่าอาจารย์แต่ละคนเขามีเทคนิคการสอนยังไง เขาสอนนักเรียนได้แบบว่าลง detail นะอะไรอย่างเงี้ย ส่วน section สี่นะคะก็จะเป็น part แบบบรรยายเลคเชอร์แบบยาวๆเลยนะคะ ก็คือทำรวดเดียวแบบ สิบ ข้อเลยนะคะ ก็คือจะเป็น part บรรยายโดยคนคนเดียวนะคะ ก็คืออาจจะเป็นหัวข้อบรรยายเกี่ยวกับวิชาในมหาวิทยาลัยประมาณนี้ค่ะ โดย part นี้นะคะจะเป็น part เติมคำนะคะ หัวข้อที่เราได้เนี่ยเราได้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไซกา ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าน้องเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับข้อสอบ part ฟังที่เราเจอมาเนาะ ต่อไปนะคะ part reading ค่ะ part reading นะคะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อเหมือนกับ listening นะคะ แต่ว่า part reading อ่ะจะมีทั้งหมดสามบทความด้วยกันนะคะ ให้เราอ่าน โดยเรามีเวลาทำข้อสอบทั้งสิ้นนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลา transfer คำตอบเพิ่มเติมแบบตอน listening แล้วนะคะ ฉะนั้นเราต้องบริหารเวลาดีๆเนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็จะแจ้งให้เราเขียนหัวกระดาษแบบ answer sheet ก่อนนะคะ สาม บทความที่เราเจอมาณวันสอบนะคะ บทความแรกเนี่ยเราได้เรื่องเกี่ยวกับการสร้างเรือในอดีตอะประมาณปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณนี้ค่ะ รูปแบบคำถามที่เราได้ก็จะเป็นการเติมคำแล้วก็ true false not given นะคะในบทความแรก ส่วนบทความที่สองเนี่ยค่ะเราได้เกี่ยวกับการสร้างยานอวกาศนะคะ รูปแบบคำถามที่เราได้อะเราได้ matching paragraph นะคะว่าแบบประโยคนี้อยู่ใน paragraph ไหนนะคะแล้วก็ได้รูปแบบคำถามว่าแบบให้ matching คนพูดนะคะว่าประโยคนี้ใครเป็นคนพูดนะคะ แล้วก็มีให้เติมคำอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ สาม ข้อเองเท่านั้นนะคะ ส่วนบทความที่สามนะคะ เราได้เกี่ยวกับ game theory นะคะ มันจะเป็นบทความแบบแนวแนวเศรษฐศาสตร์หน่อยๆนะคะ ทุกคน รูปแบบคำถามที่เราได้เนี่ยจะได้ multiple choice นะคะ แล้วก็มี yes no not given นะคะ แล้วก็ matching ประโยคให้สมบูรณ์นะคะ มันคือเป็นการ matching ประโยคกับประโยคให้มันแบบเป็นประโยคที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ มาที่ part สุดท้ายในคาบเช้านะคะ ก็คือ part writing นั่นเองค่ะ part writing นะคะ เราต้องเขียน essay ด้วยกันทั้งหมด สอง essay ด้วยกันนะคะ ก็คือแบ่งเป็น task ที่ หนึ่ง แล้วก็ task ที่ สอง เนาะ โดยใน task แรกนะคะ ก็จะเป็นการอธิบายข้อมูลที่ข้อสอบให้มาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น line graph bar chart table pie chart map หรือว่า Process นะคะ ก็คือเราต้องเขียนให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำว่าควรใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะใน task นี้ เออลืมบอกไปว่าเรามีเวลาในการทำข้อสอบ writing หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็แบ่งเวลาให้ดีๆนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำแหละว่า task แรกไม่ควรเกิน ยี่สิบ นาทีนะ task สองไม่ควรเกิน สี่สิบ นาทีนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวข้อสอบที่เราได้เดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้นะคะ คือมันมีเรื่องนิดนึงทุกคนทำไมเราถึงสามารถขึ้นรูปข้อสอบให้ได้ใช่ไหม ก็คือด้วยความที่เราอะค่ะยังคุยกับพี่ที่เคยติวให้เราเมื่อ สาม ปีที่แล้วตอนที่เราสอบ IELTS ครั้งแรกเนาะ พอวันที่เราสอบครั้งที่สองเนี่ยเราสอบเสร็จปุ๊บอะเราก็ด้วยความที่แบบเอออยากแบบบอกแนวข้อสอบที่เราเจอแหละเผื่อพี่แกจะได้เอาไปสอนนักเรียนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทักไปบอกพี่แกว่าเออวันนี้เรามาสอบนะ เราเจอข้อสอบประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็อธิบายไปคร่าวๆแหละว่าเราเจอโจทย์ประมาณนี้สักพักพี่แกบอกว่าเฮ้ยมันคุ้นๆมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ย พี่แกก็เลยถ่ายรูปส่งกลับมาให้ ปรากฏว่า มันคือข้อสอบเดียวกันเป๊ะๆรูปแบบตัวเลขรูปแบบข้อสอบรูปแบบคำถามมันคือแบบอันเดียวกันเป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะมากๆเลยนะคะ เราเลยรู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะเราเราก็รู้แหละว่า IELTS อ่ะมันเป็นข้อสอบที่แบบมีความวนนิดนึงนะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะวนเร็วขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ฝึกทำข้อสอบนะคะ จากคำถามในข้อสอบเก่าเยอะๆกันด้วยนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเนาะ ส่วน writing task สองนะคะ มันจะเป็นการเขียนแบบแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ topic ที่ข้อสอบให้มานะคะ โดยเราต้องเขียนอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ คำนะคะ ซึ่งรูปแบบของคำถามก็มีเยอะมากเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นให้บอกข้อดีข้อเสีย ให้บอกสาเหตุของปัญหาและแนวทางการแก้ไข หรือว่าให้บอกว่าตัวเราแบบ agree หรือ disagree กับ topic นี้นะคะ ซึ่งก็แนะนำให้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูเนาะ แล้วก็ให้ฝึกทุกรูปแบบของเอ่อคำถามไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้เนาะว่าวันสอบเราเจอข้อสอบประมาณไหนนะคะ แล้วก็มาที่ part สุดท้ายค่ะ part speaking นะคะ เป็น part ที่ต้องสอบในช่วงบ่ายเนาะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าใครได้รอบสอบตอนไหนนะคะ โดยปกติแล้วอะค่ะ ตอนเช้าเราลงทะเบียนไปแล้วรอบนึงเนาะ ตอนบ่ายตอนที่เราสอบเอ่อ speaking อะค่ะ เราก็ต้องลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็คือเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาก็จะแนะนำให้เราต้องมาล่วงหน้าค่ะ สามสิบ นาทีจากเวลาที่เราได้เอ่อได้รอบสอบนะคะ ซึ่งเราอะได้รอบ สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ นาฬิกานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าหน้าที่เขาก็โทรมาหาเราแหละว่าเออรอบสอบมันเลื่อนเร็วขึ้นนะ มันเร็วกว่าที่เขาคิดนะ ถ้าพร้อมแล้วก็สามารถขึ้นมาสอบได้เลยนะ ถ้าอยู่แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเออรู้สึกว่าเออมันมันมันรอนานเกินไปแล้วจากตอนเที่ยงกว่าจะรอให้ถึงแบบห้าโมงเย็นเราก็เลยขึ้นไปสอบตอนประมาณสี่โมงนั่นเองนะคะอ่ะพอเราไปลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็รอให้ examiner เนี่ยออกมาเรียกเราเพื่อไปสอบนะคะ เดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนนะคะว่า speaking เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม part ด้วยกันนะ part แรกมันจะเป็นคำถามที่ เกี่ยวกับตัวเราเป็นหลักนะคะ ส่วน part ที่สองอ่ะมันก็ยังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเรานี่แหละ แต่ว่าเราต้องพูด long run อ่ะก็คือพูดไปเรื่อยๆสองนาทีให้ได้นะคะ ส่วน part ที่สามอ่ะมันจะเป็นการ discuss ในเอ่อ topic ที่น่าจะ relate กับ part สองที่เราได้เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นการ discuss ในมุมที่เกี่ยวกับแบบว่าทั่วๆไปแบบเขาเรียกอะไรในมุมของผู้คนในประเทศอะไรประมาณเนี้ยคำถามที่เราได้เนี่ย part หนึ่งอ่ะก็คำถามแรกก็คือเรียนหรือว่าทำงาน เรารู้สึกว่าคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามเหมือน warm up เนาะแบบใครๆก็น่าจะเจอคำถามนี้นะคะ ส่วนคำถามต่อไปเขาก็ถามเราว่าเออคิดว่าตัวเองเป็นคนทำงานหนักไหมทำอะไรหลังเลิกงาน ก็จะประมาณนี้นะคะคำถาม warm up หลังจากนั้นเขาก็จะ lead ไปที่หัวข้อประมาณว่า morning routine เหมือนเขาก็ถามว่าอะไรนะเออเป็นคนตื่นเช้าไหมนะคะ หรือว่าเป็นคนกินข้าวเช้าไหมแล้วแล้วก็คิดว่าพฤติกรรมของตัวเองที่ทำในตอนเช้าอ่ะมันเปลี่ยนไปจากอดีตมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็จะสวิชหัวข้อไปอีกหัวข้อหนึ่งเลยใน part หนึ่งนะคะเขาก็ถามเราเรื่องแบบ ร้องเพลงนะคะ ถามว่าแบบเออเคยเรียนร้องเพลงไหมแล้วก็ชอบร้องเพลงกับคนอื่นไหมประมาณนี้นะคะที่เราเจอ แล้วก็พอ part สองเนี่ยเขาก็จะให้เอ่อกระดาษคำถามมาเนาะแล้วก็ให้เราสามารถจด short note ได้ เวลาในการจด short note ของเราก็คือหนึ่งนาทีนะคะ หัวข้อที่เราได้ก็คือให้อธิบายเกี่ยวกับ หนังที่เราเคยดูแล้วอ่ะแล้วเราอยากดูอีก ส่วน part สามอย่างที่บอกมันก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับ part สองนะ แต่ว่ามันจะเป็นในมุมที่ ลึกลงไปมากขึ้นนะคะ เป็นมุมที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา มันเกี่ยวกับในมุมมองของในประเทศในภาพรวมอะไรอย่างเงี้ย เราได้คำถามประมาณว่า คนไทยเข้าไปดูหนังกันที่ไหน นะคะ คิดว่าโรงหนังเป็นที่นิยมไหมในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เขาก็ถามว่าคิดว่าธุรกิจสตรีมมิ่งเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับธุรกิจโรงหนังไหมนะคะ คำถามต่อไปคิดว่าคนน่ะได้รับอิทธิพลอะไรแบบจากการแบบดูหนังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายคิดว่าคนได้รับอิทธิพลจากการแบบอ่านหนังสือหรือว่าดูหนังมากกว่ากัน ก็เนี่ยเป็นประมาณนี้คำถามมันก็จะแบบ deep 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 ลงไปประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เวลาสอบประมาณ สิบห้า นาทีนะ แต่ในความรู้สึกอะมันเป็น สิบห้า นาทีที่ ยาวนานมากๆเลยนะทุกคน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการ รีวิวแชร์ประสบการณ์การทำข้อสอบ IELTS ของเรานะคะ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มี plan จะไปสอบ IELTS ในเร็วๆนี้นะคะสำหรับข้อมูลใน part ไหนที่เราพูดไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดไปยังไงก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ จะได้ช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้องเนาะ ในช่วงนี้นะคะเราก็กำลังรอผลสอบอยู่ ถ้าผลสอบออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ ยังไงเราก็จะมาแชร์วิธีการอ่านหนังสือสอบ IELTS ให้ทุกคนฟังแน่นอน เราก็ภาวนาเหมือนกันค่ะว่าเราจะสอบผ่านในรอบนี้นะคะ จะได้มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังด้วยเนาะว่าเราเตรียมตัวยังไงไปนะคะสำหรับวันนี้คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะนานพอแล้วนะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย